ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากการแพร่ระบาดของเชื้อโรคซอมบี้ไปทั่วทั้งเมืองฮโยซานครับจนครบ 2 วันเต็ม เด็กนักเรียนที่ยังเหลือรอดอยู่ในโรงเรียนตอนนี้ ก็ยังคงไม่ได้รับความช่วยเหลือจากทีมกู้ภัยเลยแม้แต่ทีมเดียว จนตอนนี้ครับเหลือคนรอดชีวิตกันไม่กี่คนแล้ว ความช่วยเหลือครับก็ดูเหมือนว่าจะยังคงไม่มาถึงสักที เพราะว่ารัฐบาลคงจะคิดว่าตอนที่เกิดการระบาดขึ้นมาครับก็เป็นเวลาที่นักเรียนอยู่ในโรงเรียนฮโยซานกันอยู่ คงกำลังทำการเรียนการสอนอยู่แน่ไม่น่าจะมีคนรอดชีวิตมาได้หรอก แต่พวกเขากลับคิดผิด เพราะว่านักเรียนบางคนครับยังคงฝืนโชคชะตา เอาชีวิตให้รอดจากฝูงซอมบี้หลายร้อยภายในโรงเรียนครับจนในตอนนี้ปัญหามันก็เริ่มเกิดแล้ว เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นครับมีบางคนยังไม่ได้กินน้ำกินอาหารมาร่วมกว่า 2 วัน ก็เลยไม่รู้เหมือนกันครับ ว่าพวกเขาจะทนกับเหตุการณ์นี้ไปได้อีกนานแค่ไหน จะตายเพราะถูกซอมบี้กัดก่อน หรือว่าขาดน้ำตายกันแน่ สวัสดีครับ ผม MORBLE ทุกคนกำลังจะได้ฟัง สรุปในเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทาง Netflix อย่างเรื่อง All of Us Are Dead มัธยมซอมบี้ใน EP ที่ 7 กันแล้วครับ ใครที่ยังไม่ดู EP ก่อนหน้า ให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ให้แอดมินคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาที่ชายคนนี้ อีแจจุน ทหารของทางรัฐบาลครับ ที่กำลังจะปลดประจำการอีกเพียงแค่1อาทิตย์เท่านั้น ในตอนนี้ครับเขากลับขออาสาจากทางผู้บังคับบัญชา ในการขอลงภาคสนามเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อการกวาดล้างซอมบี้ครับและช่วยเหลือผู้คนในเมืองที่ยังคงเหลือรอดชีวิตอยู่ โดยตัวของแจจุนเองนั้นไม่ได้สนคำเตือนของผู้เป็นแม่เลยแม้แต่น้อย คือแม่เนี่ยพยายามบอกให้เขาครับ เมื่อไหร่แกจะกลับบ้าน แต่แจจุนก็บอกว่าอีกแค่อาทิตย์เดียว ผมก็ปลดประจำการแล้ว เดี๋ยวก็ได้เจอกันแล้วนะครับแม่ ตอนนี้แม่ก็ไม่ต้องห่วงไปหรอก ผมทำงานแต่เอกสาร แต่ตอนนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะแม่ พอดีมีเพื่อนชวนไปเตะบอลนะครับ ซึ่งในความจริงนั้น คือเขาถูกเรียกตัวครับไปทำภารกิจด่วน ที่ใจกลางเมืองฮโยซาน ในการบุกเข้าไปที่ตึกอาศัยแห่งหนึ่งครับ จัดการกวาดล้างซอมบี้ร่วมกับทีมทหารไปทีละชั้น เพื่อช่วยเหลือผู้รอดชีวิตออกมาให้ได้มากที่สุดครับทว่าภารกิจในครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะจบไม่สวยสักเท่าไหร่ แจจุนครับถูกซอมบี้ตัวหนึ่งกัดเข้าไปที่คออย่างจัง ก่อนที่เพื่อนทหารของเขาจะลากตัวเขาขึ้นรถไปครับ เพื่อพากลับไปที่ศูนย์กักกัน ระหว่างที่เขานั้นกำลังเปลี่ยนร่างกลายเป็นซอมบี้ และภาพก็ได้ตัดมาที่คลิปบันทึกการทดลองของครูอี ที่เขาได้บอกเล่าเพิ่มเติมครับถึงเรื่องของความหวัง ที่อาจจะนำมาซึ่งหนทางการรักษาโรคซอมบี้นี้ก็เป็นได้ เพราะว่าครูอีครับเพิ่งเจอเรื่องบางอย่างที่สำคัญ ซึ่งนั่นก็คือการเพิ่มอุณหภูมิของร่างกายซอมบี้ มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเม็ดเลือดขาวครับ แบ่งตัวเพิ่มขึ้นจำนวนมากเพื่อต่อต้านเชื้อไวรัสร้าย ไม่แน่นะครับว่าหนทางการรักษาเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วก็เป็นได้ ก่อนที่ภาพเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของซุยอกกับนัมรากันบ้าง คือนัมราครับอยากถามซุยอกว่าทำไมเขาต้องเอาร่างกายตัวเองมาเสี่ยงแบบนี้ด้วย ในการมามัดข้อมือกับเธอ ไม่กลัวฉันจะกัดหรือไงซุยอกก็ตอบไปตรงๆนะครับว่าฉันน่ะไม่กลัวเธอหรอก เพราะว่าฉันแอบชอบนัมรามานานแล้ว แต่ไม่เคยกล้าบอกเธอเลย ถ้าถามว่าทำไมนะหรอ เพราะใครๆก็รู้กันว่าฉันเนี่ยมันหัวตื้อขนาดไหน ทำอะไรก็ไม่เก่งสักอย่างแถมประวัติเก่าก็เป็นนักเลงด้วยส่วนนำราตอนนั้นก็เป็นนักเรียนตัวอย่างท็อปห้องเสมอเลยทั้งสวยรวยเก่งแบบนี้ใครจะไปกล้าแตะกันล่ะนำราได้ยินแบบนั้นก็ดีใจสิครับก็เลยเงยหน้าตอบซูยอกกลับไปว่าฉันน่ะก็ชอบนายนะว่าแล้วครับก็เกิดเป็นจูบอันแสนวิเศษของทั้งคู่ขึ้นมาท่ามกลางสถานการณ์อันเลวร้ายอย่างน้อยๆครับก็ยังพอมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมาบ้างก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของอึนจีที่ตอนนี้ครับเธอก็เดินลัดเลาะไปตามอาคารต่างๆด้วยความหิวจนห่วงเธอนั้นเหมือนจะจับเสียงบางอย่างได้ครับมันดังออกมาจากห้องพักครูห้องหนึ่งที่เธอนั้นก็เหมือนจะรู้จักดีก็เลยใช้มือพังประตูลูกบิดเข้าไปอย่างง่ายๆครับด้วยพละกำลังมหาศาลจนครูอ้วนในห้องเนี่ยก็ตกใจเลยสิถ้าเธอเป็นใครกันเนี่ยเข้ามาที่ห้องครูได้ยังไงโดนกัดมาบ้างหรือเปล่าซึ่งอุนจีก็เลยตอบกลับไปว่าคุณครูคะหนูโดนกัดมาและหนูหิวมากๆเลยขอกินปลาของครูนะคะซึ่งครูอ้วนที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจเลยสิเขาพยายามจะคว้าหม้อในห้องรับเข้ามาทุบที่หัวของอึนจีอย่างจังด้วยความกลัวที่ว่าตัวเองจะติดเชื้อแต่อึนจีที่โดนแบบนั้นครับกลับไม่รู้สึกเจ็บเลยแม้แต่น้อยกลับโกรธครูซะมากกว่าเธอก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายครับจากกินปลาเนี่ยมากินครูแทนแล้วกันอ้วนตุ๊ตะแบบนี้อร่อยดีอย่าบอกใครซึ่งหลังจากนั้นไม่นานครับนำราก็ได้บอกกับเพื่อนๆว่าเธอได้ยินเสียงแปลกๆนะดังมาจากที่ไกลๆเป็นเสียงเหมือนคนกำลังอ้วกเลยก็ว่าได้ซึ่งคนที่อ้วกก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับอึนจีเองนั่นแหละที่หลังจากเธอกินครูอ้วนไปแล้วเธอก็เกิดขยะแขยงขึ้นมาแล้วก็อ้วกออกมาจนหมดครับในขณะที่ครูอ้วนในตอนนี้ก็กำลังจะเปลี่ยนร่างกลายเป็นซอมบี้ซึ่งบอกได้เลยครับว่าเสียงนี้ไม่ใช่เสียงเดียวที่นำราได้ยินเธอได้ยินหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเสียงที่เบามากขนาดไหนขนาดเด็กแว่นจุนยองตดเงียบๆก็ยังได้ยินในคิดดูซึ่งนี่ครับน่าจะเป็นคุณสมบัติพิเศษของครึ่งคนครึ่งซอมบี้ไม่มีผิดแน่ๆครับซึ่งผมจะขอเรียกคนกลุ่มนี้ว่าเซียวบี้แล้วกันครับคือมีซอมบี้ในร่างกายเซียวหนึ่งซึ่งคนที่เป็นเซียวบี้อีกคนเนี่ยก็คือกวีนำนั่นเองที่เขานั้นก็มีหูดีไม่ต่างกับเซียวบี้คนอื่นได้ยินเสียงหัวหน้านักเลงครับมาแต่ไกลในตอนนี้กำลังหลบอยู่ใต้ท้องรถกวีนำได้ยินแบบนั้นก็เลยเดินเข้าไปหาครับไอหัวหน้านักเลงก็ดีใจใหญ่เลยสิอย่างน้อยครับก็มีลูกน้องไว้ใช้งานแล้ววะไหนๆเองก็มาแล้วเนี่ยวิ่งไปล่อซอมบี้ให้กูหน่อยสิวะฉันจะได้วิ่งไปอีกทางไงไอกวีนำหน้าโง่ทำให้มันเร็วๆหน่อยฉันคือหัวหน้าแกนะเว้ยกวีนำตอนแรกครับทำท่าทางเหมือนจะอ่อนข้อให้แต่ที่ไหนได้มันเอาคืนครับลากตัวหัวหน้านักเลงตัวเองให้กับเพื่อนซอมบี้ได้กินอย่างอร่อยอร่อยให้มันรู้ซะบ้างลูกพี่ว่าตอนนี้ผมใหญ่สุดที่นี้ครับเป้าหมายต่อไปของกวีนำก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไอ้ชองซานนั่นเองฉันจะต้องควักลูกตาของมันมาสังเวยให้ได้ก่อนที่ภาพครับจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของพ่ออนโจกันต่อหลังจากที่เขาครับสามารถขึ้นฝั่งมาได้อย่างปลอดภัยก็ได้พบว่ากระสุนที่ถูกยิงนั้นมันแค่ถากๆไปเท่านั้นไม่ได้โดนอวัยวะที่สำคัญเลยแม้แต่นิดเดียวพ่ออนโจก็เลยตัดสินใจเดินทางต่อครับเพื่อมุ่งหน้าสู่โรงเรียนมัธยมฮโยซานแต่ก่อนอื่นเลยก็คือจะต้องแวะเติมของก่อนที่สอนอใกล้ๆเพราะว่าอย่างน้อยที่นั่นครับก็ต้องมีปืนแน่ๆและเมื่อเขาได้ทุกอย่างที่ต้องการมาครบหมดแล้วอะไรก็หยุดพ่ออนโจไม่ได้แล้วล่ะครับส่วนทางฝั่งของอนโจเองในตอนนี้ที่หลังจากแผนการเปิดเพลงล่อซอมบี้ก็พังไม่เป็นท่า เธอก็เลยเสนอแผนการใหม่ให้กับเพื่อนๆได้ฟังครับที่อาจจะทำให้พวกเรานั้นสามารถเดินทางกลับไปที่ดาดฟ้าได้อีกครั้งซึ่งแผนการนั้นก็คือสร้างกำแพงล่อซอมบี้ขึ้นมาครับโดยเจ้าของมากมายในห้องนั้นมากั้นเป็นกำแพงขึ้นมาแบ่งห้องเป็น2ส่วนด้วยกันเพื่อย้ายเพื่อนมาอยู่ฝั่งหนึ่งครับแล้วหลังจากนั้นก็ทำให้เกิดเสียงดังล่อซอมบี้ในตึกให้มาอยู่อีกฝั่งของกำแพงให้ได้มากที่สุดเพื่อที่ว่าตรงโถงทางเดินนั้นมันจะได้โล่งปราศจากพวกซอมบี้เราจะสามารถเดินขึ้นไปบนดาดฟ้าได้อย่างปลอดภัยซึ่งแผนการนี้ครับทุกคนก็เห็นด้วยเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเป็นแผนการที่ดีอยู่พอสมควรกำแพงก็เลยถูกสร้างขึ้นในทันทีส่วนทางฝั่งของแก๊งนักธนูสาวในตอนนี้ก็เตรียมลูกธนูทุกอย่างไว้พร้อมหมดแล้วเตรียมพร้อมครับจะเดินทางออกจากโรงเรียนนี้ไปขอความช่วยเหลือจากโลกภายนอกแต่ตอนนั้นครับติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเจ้าอ้วนนะสิอาการบาดเจ็บของเขาครับมันค่อนข้างหนักอยู่พอสมควรถึงขนาดที่ว่าเจ้าอ้วนเดินต่อไม่ได้เลยก็ว่าได้พวกเขาเลยพยายามจะใช้แผนในการแบกเจ้าอ้วนแล้วครับแต่สุดท้ายเปลก็พังเพราะว่าอ้วนมีน้ำหนักเยอะเกินไปมันก็เลยจบลงตรงที่ว่าพวกเขาต้องติดอยู่ในห้องฝึกธนูกันต่อไปครับจนกว่าจะคิดแผนใหม่ออกก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของตำรวจกับคู่หูกันบ้างที่หลังจากทั้งคู่ครับได้ให้การช่วยเหลือทั้งลูกของอีซูแล้วก็เด็กหญิงปริศนามาได้เนี่ยพวกเขาครับก็ยังคงต้องเดินหน้าแผนการตามหาแล็ปท็อปกันต่อที่ถึงแม้ว่าจะทุลักทุเลหน่อยแต่ก็ต้องทำให้ได้ครับชะตากรรมของคนทั้งเมืองฮโยซานขึ้นอยู่กับแล็ปท็อปเครื่องนั้นแล้วทั้ง4ชีวิตครับก็เลยร่วมกันซ้อนมอเตอร์ไซค์ฝ่าฝูงซอมบี้ออกไปอย่างกล้าหาญเพื่อหวังลึกๆครับว่าพวกเขาจะสามารถไปถึงที่โรงเรียนฮโยซานได้อย่างปลอดภัยทว่าระหว่างทางนั้นพวกเขาเหล่านี้ก็ได้เจอเข้ากับพี่ส้มแจ่มแพร่มไปเรื่อยอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังครับที่หนีซอมบี้อนุบาลมาหลบบนหลังคาเขาได้ขอความช่วยเหลือจากคุณตำรวจว่าช่วยผมทีครับผมติดอยู่บนหลังคานี้มาหลายชั่วโมงแล้วซึ่งคู่หูมันก็คิดในใจครับไอ้ตำรวจมึงเอาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยใจแม่งพระเอกจริงๆว่ะก็ได้ก็ได้ในเมื่อแผนในใจมันไม่ตรงกันแบบนี้เนี่ยไม่มีเหตุผลครับที่ฉันจะต้องอยู่ต่อกับนายซึ่งหลังจากตำรวจลงจากมอไซค์คันนั้นไปแล้วครับไอ้คู่หูมันก็เลยชิ่งรถคันนั้นหนีไปพร้อมกับเด็กๆไปคนเดียวเลยก็ว่าได้ตำรวจก็งงเลยสิครับไอ้บ้าเอ้ยทิ้งกันแบบนี้ได้ไงวะจนในตอนนี้ครับเวลาก็ได้ผ่านไปนานพอสมควรกำแพงของอนโจนั้นก็สร้างสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ไปเป็นที่เรียบร้อยเตรียมพร้อมครับจะต่อเข้ากับเครื่องเสียงเพื่อทำให้เกิดเสียงในการล่อซอมบี้เข้ามาที่ห้องแล้วแผนการนี้มันก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการซอมบี้หลายร้อยตัวครับหลังจากที่มันได้ยินเสียงดังมากๆเด็กก็พากันยกพวกมากันใหญ่มาที่ห้องที่พวกอนโจอยู่ครับที่ในตอนนี้พวกเขาก็ทำได้เพียงแค่รอจนกว่าพวกมันที่โถงทางเดินนั้นจะวิ่งเข้ามาข้างในห้องจนหมดแต่ปัญหาในตอนนี้เลยก็คือกำแพงที่พวกเขาสร้างขึ้นมาครับมันคือข้าวของที่มาวางรวมกันให้มันสูงๆเท่านั้นถ้าถามถึงความแข็งแรงเนี่ยคำตอบเลยก็คือไม่มีเลยครับจะต้องใช้แรงของพวกเขาเองนั่นแหละในการช่วยดันเพื่อถ่วงเวลาซอมบี้เข้ามาข้างในให้ได้นานที่สุดครับแน่นอนว่าเสียงที่ดังในครั้งนี้เนี่ยกวีนำก็ได้ยินมันด้วยและรู้ตัวในทันทีครับว่ามันดังมาจากที่ไหน กวีนำเลยเตรียมความพร้อมจะเข้ามาปิดฉากทุกอย่างกับไอชองซานในขณะที่ทางฝั่งของสสในตอนนี้หลังจากที่พ่ออนโจครับจากไปได้ไม่นานคำพูดสุดท้ายของเขาที่ขอร้องกับท่านสสเอาไว้เลยก็คือเขาขอให้เธอครับใช้เส้นสายในการขอร้องกับท่านผบ.ให้ช่วยส่งฮอไปช่วยที่โรงเรียนมัธยมฮโยซานหน่อยสิซึ่งสสก็รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับเขาครับผบ.ที่เพิ่งรู้เรื่องนี้ก็ได้ส่งทีมช่วยเหลือเข้าไปในทันทีโดยการส่งฮอลำหนึ่งครับให้เดินทางไปที่โรงเรียนฮโยซานอย่างเร่งด่วนที่สุดและนั่นครับก็เป็นจังหวะเดียวกันกับตอนที่ว่าแก๊งของอนโจครับเริ่มต้นการเดินทางขึ้นไปบนที่ดาดฟ้าแบบพอดีเพราะว่าโถงทางเดินในตอนนี้ครับมันโล่งจากพวกซอมบี้ไปเป็นที่เรียบร้อยจนพวกเขาครับได้เดินทางมาถึงที่ประตูทางเชื่อมดาดฟ้าทว่าปัญหาในตอนนั้นก็เกิดขึ้นเข้าจนได้เพราะว่าประตูครับมันดันล็อกนะสิโดยคนที่อยู่ในดาดฟ้าคนปัจจุบันครับอย่างไอ้เฉิมเพื่อนสนิทของอึนจีนั่นเองครับที่อยู่บนดาดฟ้านี้มาตั้งแต่แรกไม่เคยไปไหนในตอนนั้นครับเฉิมก็ได้ยินนะว่ามีคนขอร้องให้เปิดประตูให้หน่อยแต่ในตอนนั้นครับฮอให้ความช่วยเหลือก็มาถึงแล้วเฉิมเลยมีความจำเป็นต้องตัดสินใจในครั้งใหญ่ว่าจะช่วยเปิดประตูนั้นให้กับเพื่อนๆดีหรือไม่ก่อนที่ภาพในหัวของเขาจะตัดกลับไปในอดีตครับในวันที่เขากับอึนจีถูกแก๊งนักเลงแกล้งอย่างหนักไม่มีใครครับสามารถช่วยเขาได้เลยมันก็เลยทำให้เฉิมนั้นมีความคิดอยากจะฆ่าทุกคนในโรงเรียนให้หมดไม่ต้องให้มีใครรอดโดยเขาได้บอกกับทางทหารว่าในโรงเรียนนี้ครับไม่มีผู้รอดชีวิตคนอื่นหลงเหลืออยู่แล้วก่อนที่เขาจะเดินขึ้นฮออย่างสบายใจเฉิบในขณะที่ภายหลังประตูดาดฟ้าเนี่ยผู้ชายแต่ละคนครับพยายามใช้แรงทั้งหมดที่พวกเขามีในการพังประตูดาดฟ้าเข้าไปให้ได้แต่มันก็ไม่ได้ผลครับเพราะมันเป็นประตูเหล็กและแข็งแรงมากเกินไปแถมในตอนนี้ครับเสียงจากการพังประตูข้างบนเนี่ยซอมบี้ก็เริ่มได้ยินกันแล้วแล้วแห่กันขึ้นมาประตูดาดฟ้าก็ยังคงเปิดไม่ได้สักทีครับจนในที่สุดแล้วฝูงซอมบี้ก็เดินทางมาถึงเข้าจนได้กลุ่มของอนโจครับจึงพยายามใช้ผ้าใบที่มีข้างบนนี้เนี่ยในการโยนถ่วงเวลาพวกมันเอาไว้และดูเหมือนว่าจะได้ผลอยู่พอสมควรจนกระทั่งกวีนำครับได้โผล่หน้าออกมาพร้อมกับความแค้นแบบเต็มสูบที่เป้าหมายของเขาครับจะต้องฆ่าชองซานแล้วก็ทุกคนที่ขวางหน้าเขาให้ได้ชะตากรรมของนักเรียนกลุ่มนี้นั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปหรือว่านี่ครับจะเป็นวาระสุดท้ายของพวกเขาแล้วอุตส่าห์เอาชีวิตรอดกันมาได้ตั้งไกลจะมาตายตรงนี้กันอย่างนั้นหรออันนี้ครับเราจะต้องไปติดตามชมกันต่อในมัธยมซอมบี้ EP ต่อไปเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดครับก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ทีนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างจากความเดิมใน EP ที่แล้วเราได้พากันวิเคราะห์กันถึงประเด็นเรื่องของเซียวบี้ครับที่เกิดขึ้นในตัวของกวีนำแล้วก็อึนจีไปว่าสาเหตุที่2คนนี้มีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโรคซอมบี้นั่นก็เป็นเพราะว่าทั้งคู่ครับก่อนจะโดนกัดมีนิสัยเป็นผู้ล่านั่นเองซึ่งถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือนิสัยของผู้ล่านั้นเท่ากับไม่มีความกลัวนั่นแหละครับเพราะเมื่อไหร่ที่มีความกลัวก็เท่ากับว่าไม่ใช่ผู้ล่าอีกต่อไป ก็ต้องกลายเป็นผู้ถูกล่าใช่ไหมล่ะครับทีนี้ถ้าเราอยากพิสูจน์ทฤษฎีนี้ให้เป็นความจริงเนี่ยเราก็จะต้องสามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นกับหัวหน้าห้องนำราได้ด้วยสิเพราะว่าเธอครับก็เป็นหนึ่งในเซียวบี้เหมือนกันซึ่งถ้าจะอธิบายว่านำราที่เป็นเซียวบี้ครับเกิดจากการที่ถูกเซียวบี้อย่างกวีนำกัดทฤษฎีนี้น่าจะใช้ไม่ได้ผลอย่างแน่นอนครับแย้งจากเหตุการณ์ที่ครูอ้วนที่โดนอึนจีเซียวบี้กัดเนี่ยทำไมครูถึงไม่กลายเป็นเซียวบี้ตามไปล่ะครูอ้วนกลับกลายเป็นซอมบี้เฉยเลยมันก็เลยหมายความว่าใครที่ถูกเซียวบี้กัดเนี่ยถ้าคนคนนั้นไม่มีภูมิคุ้มกันยังไงก็ต้องกลายเป็นซอมบี้อยู่ดีทีนี้ครับคำถามเลยก็คือทำไมนำราถึงไม่กลายเป็นซอมบี้เหมือนกับคนอื่นเพราะดูเหมือนเธอครับจะไม่ได้แสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมของผู้ล่าเลยเราก็ต้องมาวิเคราะห์กันถึงจุดนี้แล้วล่ะครับว่าสิ่งที่มาพร้อมกับความเป็นผู้ล่านั้นมันคือความกล้านั่นเองที่จะไม่กลัวต่อสิ่งใดก็ตามที่เข้ามาซึ่งจะสังเกตให้ง่ายครับจากพฤติกรรมของนำราเธอไม่เคยร้องไห้ให้ใครได้เห็นหรือว่ากลัวสิ่งใดเลยขณะที่เธอรู้ว่าพ่อแม่ตัวเองอาจจะไม่อยู่บนโลกนี้แล้วเธอยังไม่รู้สึกอะไรเลยด้วยซ้ำดูจากตอนที่ถูกเพื่อนๆรุมประณามก็ได้ครับว่าเธอนั้นติดเชื้อเธอยังบอกกับทุกคนเองว่าจะขอโดดลงไปจากหน้าต่างด้วยตัวเองคนอื่นไม่ต้องเข้ามายุ่งซึ่งถ้าเป็นคนปกติเนี่ยได้ยินว่าตัวเองติดเชื้อครับก็น่าจะสติแตกไปแล้วด้วยความกลัวแต่นำราเธอกลับนิ่งมากๆเลยผมก็เลยขอวิเคราะห์ว่าใครก็ตามที่ถูกซอมบี้กัดแล้วไม่อยากที่จะกลายเป็นซอมบี้เนี่ยก่อนจะเปลี่ยนร่างครับคนคนนั้นต้องตัดความกลัวออกไปจากจิตใจให้ได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวครับที่เซียวบี้ทั้ง3คนอย่างกวีนำอึนจีแล้วก็นำรามีเหมือนกันนั่นเองครับอย่าลืมนะครับว่านี่เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์ส่วนตัวของแอดมินเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ตอนนี้ครับก็ยังดูซีรีส์ไม่จบเลยด้วยซ้ำครับผิดถูกประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยทีนี้ครับถ้าเราอยากจะรู้ความจริงทั้งหมดของในเรื่องนี้เนี่ยถึงสาเหตุที่แท้จริงของภูมิคุ้มกันเราจะต้องไปติดตามชมกันต่อแล้วล่ะในตอนต่อๆไปครับของมัธยมซอมบี้ซึ่ง EP ต่อไปก็เป็น EP ที่ 8 กันแล้วใครที่รอฟังสรุปในเรื่องจากทางของเราอยู่อย่าลืมกดติดตามครับและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คลิปนี้ครับมีคนถลุงไลค์จนครบ 6,000 ไลค์เมื่อไหร่ก่อนที่เวลา1ทุ่มจะมาถึงครับแอดมินจะลง EP 8 ในวันนี้ให้เลยถ้ากล้าถึงก็กล้าลงแหละว่างานนี้อัด3คลิปใน1วันมันก็ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะเนี่ย <coughs> ส่งเสียงนี่ก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วครับยังไงก็เอาให้สุดแล้วกันฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ